สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้ส พาโชคกลับมาที่วัด พระอาจารย์ตีครับ พระอาจารย์579เนี่ยนะครับ พระธุดงค์579เนี่ยแหละครับ พอดี ตอนต่องวดพระอาจารย์เพิ่นก็ให้มาแล้วล่ะครับ ตัวเลขแต่ว่าเมื่อนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เลยมาตามหาแนวทาง จากพระอาจารย์อีกครับ เพราะว่า ช่วง มื้อวานหรือมื้อก่อนเนี่ยแหละครับ พระอาจารย์เพิ่นก็ไป หาตัวเลขมาย้ำมาเพิ่มอยู่ครับ ว่าเพิ่นได้ตัวใดเฮาก็ไปตาม ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิฟังนำกันว่าพระอาจารย์เพิ่นไปนั่งไปขอมาเพิ่นได้ตัวใดครับ กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่
พระอาจารย์ครับ
ค่ะกราบ
ะ
จ้า
นมัสการจ้า
เจริญพรจ้าเนาะ เออ มนตการแล้วก็แม่
รัตมณีค่ะ รัตมณีชาแนล
นี่ เออ
ส พาโชค
พระโชคเนาะ
นวลพารวยค่ะ
เออ
การตั้งแต่เมื่อเป็นสันเพนเนาะค่ะ นิมนต์พระอาจารย์ไปสันเพนแล้วก็ได้ตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะก็อยากมาตามต่อโค้งถือว่าโค้งสุดท้ายก็ได้นะคะ
จ้า
ว่าตัวเลขยังคงตัวเก่าบ่หรือว่ามีเพิ่มเติมบ่นะคะ
ก็ ตัวเก่าอยู่แต่ว่าเขาให้มา นั่นตัวหนึ่งเพิ่มโค้งสุดท้ายตัวเดียวโดดๆวันนี้เฮาก็สิมาสรุปกันเนาะ
ค่ะ
อาจารย์ก็ มื้อนั้นอาจารย์ได้ไป สันเขาออกมาตะบ้าน
หน้าที่ห้าหน้ารัตมณี
หน้าที่ห้าผ้ารวย
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ภูมิเจ้าที่อยู่หันเพิ่นมานำมา
อืม
เพิ่นเลยบอกว่าอาจารย์เตะเจ้าเอาเก้าขึ้นนาซะงวดนี้
โอ้เพิ่นนำมาติอาจารย์
อืม
นำมาก็เลยบอกเอาเก้าขึ้นนา
ปาด
นำมายามมื้อคืนบ่ค่ะขึ้น
นำมาขึ้นบาดนี้พ่อต่อมาอาจารย์ไปเอาทางไหนมันก็ตรงกัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามาเอาเลขอยู่ฝาเมม ก็ตรงกัน
ค่ะ
ค่ะ
ฝาเมมบัดให้อาจารย์นี่เว้าร้อนๆรถเนาะ
ค่ะ
ให้อาจารย์นั่นอาจารย์เห็นเป็น
นั่น
910 กับ
อืม
710
ค่ะ
ผู้ละคนก็เห็นเป็น760
อืม
บานนี้ต้องมาเคลื่อนเนี่ยอาจารย์ก็ไปนั่งปฏิบัติธรรมอีก ไปนั่งทำวัดเย็นแล้วอาจารย์ไปนั่งเมื่อคืนก็ไล่สดอยู่ตัวอาจารย์ลบคลิปออก
ค่ะ
กะมีเด็กน้อยมาซ้ำอาจารย์ว่า เขาให้3ตัว ตรงตัวเฮาไทเฮาสิซื้อได้บ่
อืม
อันเด็กน้อยว่าน่ะบ่ค่ะ
เด็กน้อยนี่ก็คือผีเด็ก
ผีเด็กน้อย
ค่ะ
ผีเด็กน้อยเนาะ
เสียงแต่ว่านั่งไปก็จังเสียงมุงมุงมังมังมุงมังมังนะ
ค่ะ
แต่ว่า ให้เฮา พิจารณาเด้อ
586
586
โอ้อันนี้ตัวยืน
ตัวยืนบ่ครับนี่ มือจับคู่เหรียญ
ตัว ยืน
ได้แล้วสามตัว
สามตัว
สามตัว แต่ว่าพระอาจารย์เขียนเรียงลงไปแบบนี้เนาะจ้ะ
แมน
โอ้586ซื้อได้บ่น้อพระอาจารย์ เลขตัวนี้
586 685
ซูมบ่ได้เลย
บ้านนี่เขาว่าอาจารย์ ลองตัวพวกนี้ไว้ให้แน่เด้อตะมาตะบานนายห้า
ค่ะ
ครับ
แมนหมดอดีต75 789อันนี้เขาปล่อยก่อนแล้ว
ค่ะ
61มาแต่บ้านเฮห้า
แม่นค่ะมื้อนั้นกลับหัว
61กับ มีหอด11พร้อม51กับแมนมาแตะพุ่นเขามาย้ำเลขสองตัว มาอันนี้เลขจุฟ้าเมี่ยมเอาคือกัน ปึ๊บ ถามว่ามันหลายบ่ มันก็บ่หลาย
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะพระอาจารย์ขออนุญาตหันจังซี่ได้บ่ค่ะ
เออหันได้ครับ
ได้ จ้ะกันเออ
หันค่ะ
หันให้พี่น้องได้เห็น ทั้งหัวทั้งหางเลย ตรงตรง
แต่ว่าเขาว่าเอามาห้อง60 55 55ซุ่มนี่ตัวร่อง แต่ว่าตัวนี้อาจารย์มักแห้งดี
ตัวใดจ้ะ
ตัวนี้
โอ้ 586กับ578
กับตัวนี้ ว่าสองตัวอันซุ่มนี้ล่างถ้าวิ่ง วิ่ง5วิ่ง9วิ่ง6
อ๋อคันวิ่งมันบ่อาจารย์
แมน
5 9 6เป็นตัววิ่งเนาะวิ่งบนล่างมันบ่ครับ
จ้ะ แมนผลล่าง แต่ว่า ถามว่าอันนี้อาจารย์มักบ่มักมันกับตัวเดียวกัน กับอันที่ห้าอันนี้เรียกจุฟ้าเมี่ยมตรงกันกับพ่อดีกับบ้านเลขที่แต่ว่า
อื ม
เมื่อนั้นเขามาแต่บ้านที่ห้าเขาเป็น 1109มันบ่
อืม ค่ะ
แม่นครับ
แต่ว่าภูมิเจ้าที่เพิ่นมาเป็นคนแก่ ใส่สุดขาว
อืม
มาผู้เฒ่าผู้หนึ่งพ่ายหมากมานำดิ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
โอ้
มากลมมา อาจารย์เอาเก้าขึ้นนาซะละวะ
โอ้
ยังจำได้เลยล่ะ
อืม
ค่ะ เพราะว่าเมื่อนั้นจุดได้ตัวใดเหรอจ้ะ
109
เข้าจุดได้
109
109
109เลขน้ำมนต์10
ครับ
ค่ะ
บ้านเลขที่
190
190
0ตรงกันหมด บ้านอาจารย์ไปเอามามันก็ยังมาเปลี่ยนแปลงยังคือเก่าตัวนี้เน้นคือเก่า บ้านนี่ ตัวนี้อันนี้เลข ฟุ่มวัด
ไอ้พุ่มวัด
ตัวนี้กับฟุ่มวัดอันนี้เลขฝาเมมมันก็ตรงกันพอดีมีหาหนึ่งก็มีมาตราใดเขาก็มาตราใดเท่าใดแล้วมันบ่ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เขาปล่อยก่อนแล้ว61มาแต่นู่น เพราะว่าเราปล่อยวันที่17แมนระวังเด้อ17ก็มีอยู่เด้อ พากันตัดเด่น2ตัวลง ถ้ามัก0110ใครบางคนก็คิดว่าเอ๊ะ0สิตาย อาจบ่แน่ แมนบ่ล่ะ เรียกอาจารย์มีแค่นี้ถ้าคนมัก95ก็อยู่นี่ก็ได้ถ้าเจ้าบ่วิ่งจะเอานี่ก็ได้
เอาเน้นให้จักโตนะครับเน้นให้จักคู่นะพี่น้องเพิ่นถ่าอยู่นี่ครับอยากให้เน้นให้จักคู่ในว่าซั่น
วงกลมให้จะ
วงกลมให้นะครับ
ขีดเส้นใต้ก็ได้ค่ะให้จักคู่
ขีดเส้นใต้ก็ได้
ถ้าอาจารย์มักเน้นติดตามใจอาจารย์ติ
เอาบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง
ค่ะตามใจพระอาจารย์ค่ะ
ครับ
กับตัวนี้
586
586กับ
ครับยัง
901กับ578บ่จ้ะ
คันคุ้มเสียมาเน้นเนี่ยอาจารย์มักหมดดิ
ค่ะ
อืม
111
3คู่
578
<laughs> แล้วบ่ให้ตัด
อันนี้
901
ตัวนี้ก็งาม6เก่าก็อยู่ในนี่
ค่ะ
อยู่ในเลขนี่หมด
โอ้ตัวร่องครับที่ครับ
ตัวร่องกันตายเขาเรียกว่ากันตาย
อืม
ครับ
เข้าจิบไปคนละ30 40ตัว
ค่ะ
เลข
บ้านนี่ถามว่าบนอาจารย์มักตัวไหน ตัวนี้ <coughs> ชัดได้
91บ่มีเปลี่ยนแปลงติค่ะ
บ่เปลี่ยนครับตัวนี้
9161ที่อาจารย์ครับ
เพราะว่าเลข9กับเลข6เนาะค่ะ
เลขตัวเดียวกัน
แม่น แต่ว่าตัวนี้อาจารย์ยิ่งล่าง ผู้ใดสิมัก16ก็อยู่นี่ฮะ1ก็อยู่นี่ลองมัน
ค่ะเพราะว่าพระอาจารย์ที่มัก91เพราะว่าไปบ้านหน้าเฮห้ากลับมาแล้วเป็นผู้เฒ่านำมาบอกว่าให้เอาเก้าไว้ข้างหน้าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เพราะว่า เมื่อนั้นกะแปลออกมาได้กะมี9161เนาะค่ะเพราะว่า9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ
ถ้า60พากันนี่ก็ได้เพราะมันมีหมดแล้ว เอามาเว้าง่ายๆเรียกได้มันตัวเดียวกันหมดนั่นล่ะ อันนี้มันบัดนี้เขามานั่นอีเนี่ยเป็นยังอาจารย์ ว่า578ไปเอาอยู่แม่ตะเคียน พระรถผักหวาน
ค่ะ
เห็นมา อันนี้ อันนั้น869ให้เฮาตัดเป็น2ตัวถามว่าอาจารย์ให้เน้นตัวใด
586 685
อืม
901กับ578ค่ะ
เอา3ตัวบนเน้นๆ586
สาม
901
มาเมื่อคืนนี่ได้ซ้ำนี่
578
ค่ะ
บ่หลายกว่านั้นแล้ว
ล่าสุดไปครับนี่โค้งสุดท้ายไปครับ
ล่าสุดแล้วบ่มีแล้วสุด
สุดแล้ว
ฟ้าแล้ว
นะครับ
สุดขอบฟ้าแล้ว
ไล่เจ้าจนผีผู้เฒ่ามาหอดผีเด็กน้อยมับแล้ว
ครับ
<laughs>
ก็มา ถ้าว่าตัวนี้มันตัวเดียวกันบ่
ครับตัวเดียวกันครับ
จ้า ตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกัน
ตัวใดก็เด็กน้อยบอกนะมากกระซิบบอก โอ้
586ผีเด็กหน่อยมาบอก
586 ค่ะ
เสียงตะโกนเลยบ่อาจารย์ครับ
ตะโกนอาจารย์ ฟังสิ57อาจารย์ก็เอาไหม578ก็ไม่แล้ว
อืม
869อาจารย์ก็มีแล้วเอาเพิ่มอีกแซ่บเป็นหยัง มันสิว่าหลายบ่สูสิว่าหลอนกูติว่าสนอก
อืม
แต่ว่าเลขฝาเมนมันขึ้นไปนั่งเอาล่องเบิ่งอาจารย์สิล่องเบิ่ง
ค่ะ
กันนี่แหละสุดแค่นี้
ใส่ละฝาเมียมครับย้ำอีกจักเที่ยหนึ่ง
เด่นเด้
นี่ฝาเมม
901
910
910 710
910เอา
กับตรงกับเลข
760
อืม
ที่ได้มาแต่บ้านนาเฮฮาพารวยเนาะค่ะ
แต่ว่าสุดสายนี่มาตาเข้าคือว่าบ้านนายฮะ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือล่าสุดเมื่อคืนนี้
ครับ
ที่ไปนั่ง
อ๋อ ชุดนี่ชุดอยู่กลางนี่ใบแผ่นอยู่กลางนี่คือมาต่องวด แต่อยู่บ้านนาเฮฮาเนาะค่ะ
แม่นตั้งแต่วันที่ 17
ค่ะ
ครับ
แค่ว่าฟูมเพิ่นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นมาบอกว่าเอาเก้าไว้หน้าซะ
อืม
ผู้เฒ่าเก่าบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
พายกับตาหมากมานำดิแข็งแรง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 เฮา
อ
อืมนุ่ง
อยู่อย่าง
ืม
สุดขาว
เก่ามาแต่ว่าสินเป็นมีดำ
อืม
มีดำดอก เป็นยัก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 แบบผู้เฒ่าโบราณสิมีอันขาวๆนำอยู่หน้า
ครับ
อืม
สิเป็นจังใดวะ สุดเรา
ค่ะ
ถือบ่ถือออกบ่ออกก็จะได้เรียนไว้นะครับ
แต่ว่าอันสินเราเป็นลายจังสีแหม
เพราะว่ามันเป็นบ้านเลขที่ของ
ค่ะ
เป็นลายจังสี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 เป็นดอกอิหยังก็เพิ่นว่าก็ลายคิดแต่ว่า
เจ้าของ นะครับ
ดอกจิกดอกอืม
เดี๋ยวเป็นจังสีแต่ว่า
โอ
ลายก็เป็นเส้น้
อืม
โอ้ยจำฮอดลายสินได้
เพิ่นมาบอกแต่ต่องวดเด้เนาะค่ะ
ค่ะ เพิ่นนำมาไปสันเข้าบ้านอันเฮฮาละมณี
นำมา นำมา แม่
เจ้าที่เป็นผู้เฒ่า
เจ้าที่ ผู้เฒ่า
นำมาบอกเลยติโอ
อืมอ้ยู่หันเพิ่นคือผู้ให้ฝันเห็นแน่น้อ
ยคือคักแต่ว่า
เพราะว่า
เอาเพิ่นเรียก
ไปเถียงหน้าหมองทั้งหน้าหน่อยเป็นหัวยุบยับยุบยับยุบยับเป็น
อืม
ภูมิเย็นดีตัวภูมิให้ภูมิหน้า
อืม
อืมจ้ะ
ผู้เฒ่า
เอาเพิ่นบอกเลยเพิ่นบอกแทบจะซุคืนหมดเลยเจ้าของจำบ่ได้ซื่อ
ก็เลยบอกในใจโอ้ยยาทวดปู่ทวดได้มายามมาเรียนเด้อท่านเขาแล้วกลับมาเพิ่นเขาก็เลี้ยงแล้ว
ครับ
ว่าจำได้เราพายตาหมาก
โอ
ตาหมากตาหมากเป็นตะกร้า
้
คันว่ามีดกับมีดเปียบส่งใดวะ มีดแต่หนาบเขาเก่านี่แหม
ๆอืม
โอ
แบบ
อืมมีสนับ
้
น้อยๆมีด
มีฮอดกระตาหมากติอาจารย์
น้อยๆซ้ำนี่ละ ว่าจำได้ว่าจำได้ต้องมีดซุ่มผู้เฒ่าเก่าเราถือได้หมากเข้านั่นแหม
มีดสนากมีด
อืม
ค่ะ
สนาก
ค่ะ
มีสนับ
มีดสนากมีดงับบักหมาก
มีดงับมีดงับมีดสนากนั่นล่ะ
มีดงับบักหมาก
แล้วก็ไอ้แนวตำหมากอันเป็นตัว
ผู้ตาย
แม่น
แนวตำหมากนั่นของเก่าเป็น ท่องเหลียง ที่เราถือมาเนี่ยเราก็มานั่งเป็นจังซี่
แม่นครับ
มาหมากมานำ
แม่น แม่นครับ
แต่ว่า
ค่ะ
ห่วยจำได้หมดพุ่นดิ
อืมค่ะ
แต่ว่าอันผู้เฒ่านั่นสู่ไปตวง
อืม
อืม
มาทั้งอันผู้ชายกับผู้หญิงบ่ค่ะ
แมนมาบอกเอาเก้าขึ้นหน้าซะลูก ไปยังเจ้าไฟมาเก้ากับหนึ่งบาท นี่ล่ะ ถามว่า ใช่ล่ะ โอ้อยู่ในพุ่น อาจารย์ก็จับไปหลายเติบอยู่ดิ อาจารย์บ่ตัวดิ
ค่ะ
ค่ะ
อยากสร้าง
หาหมานเนาะ
โอ้ยคันได้เก้าคันออกตรงๆอีกก็สิได้ ทำบุญอีกละเนาะเพิ่นหายบ่บอกคักปานนี้เนาะค่ะเนาะ
แมน ถ้าจังสี่ผู้ใดสิจับเป็น3ตัวก็ได้ เอา2ซักลงไปใส่นี่เพราะว่า
251บ่ค่ะ
แมน251ก็ได้เพราะว่าสิให้อาจารย์ย้ายไปหลายมันก็บ่แมน
ครับครับ
มัก05ก็อยู่นี่ก็ได้ หมายเลขบัญชีนะ 95อยู่นี่ก็ได้
ค่ะ
โอ้แม่นอีหลีอะ อยู่หมดได้หมด
เจ้าสิมัก71เจ้าก็เอาทำแม่ แม่นบ่ล่ะ
ตัดเอาอยู่ในนั่นเนาะค่ะ
นี่เด้69ก็อยู่นี่เด้
ครับ
ค่ะ
เอาหยังล่ะ92เอาทำแม่ ใครสิมักแต่ว่าให้อาจารย์เน้นอาจารย์มักมาตรพัดได้ตัวนี้
910 901 586
ออกบ่ออกถือบ่ถือก็สิได้ซื้อไว้ล่ะเพราะว่ามันก็เป็นกับบ้านเลขที่เจ้าของ
เพราะว่ามันมาตรงกันกับเลขฝาเมียม
แล้วก็เจ้าของก็ไปจุดได้อีก แล้วก็หลังจากมื้อนั้นมาออกเลขน่ะห้าน้อยน่ะ
ออกทั้งอาทิตย์ค่ะ
ออกเลี้ยงตลอดเลี้ยงตลอดจนงง
ครับ
ข้าน้อยก็ว่าได้ซื้อได้ตาม
แม่นค่ะบ่ได้ซื้อ
ว่าเพิ่นเลขเพิ่นให้ผมซุมื้อมื้อวานนี่ ให้31ออก31
ตาพัดไปเฮ็ดบุญเฮียนคูณบ่
ครับคูณอยู่คูณอยู่ครับ แต่ว่าคนหนังบ่มีดวงซื่อ
ห้าน้อยออกซุมื้อแม่อาจารย์
แม่น ออกซุมื้อ
นายห้าเราฝันได้คู่มื้อเมื่อวานนี่ก็ไปเก็บเห็ดก็บอก FC อยู่เนาะค่ะว่า 31
ๆบอกอยู่ 31แล้วครับห้าน้อยว่าซั่น พอดีฮอดกำหนดออกก็ออก31อีหลี
อันนี้ก็คือว่า
31 พิเศษ
ครับ
ถามว่าตัวนี้ภูมิเฮียนเด้อภูมิเฮียน เฮฮาเด้อ
ค่ะ
61มาตะพุ่น
ค่ะ
ให้อาจารย์เว้าซ้ำมาหลอนซะเนาะ
ค่ะ
แต่ว่า51 25กับมาตะพุ่นว่าเขาปล่อยก่อนหน้านั้นแล้ว
ค่ะ
รายตะเลข01นี่ 11 นี่แม่นหมด
จำไว้สิเขียน
เป็นหยังอาจารย์ต้องค่อยมั่นใจ โอ้ย มัก
มักตัวนี้
มัก
มักแล้ว
ไว้อาจารย์เอาลอตเตอรี่ไว้หมดดิ อาจารย์บ่ตัวดิ
มั่นใจ
มั่นใจ
ถือบ่ถือก็สิได้ซื้อแหละเด้อพี่น้อง
ครับ61เขาก็มั่นใจ16ตัว51 25 51ลงล่าง
ค่ะ คือ9161นี่สิอยู่บน
แม่นไผสิหยิบเอาทั้งล่างทั้งบนก็ได้
ค่ะ
แม่นยังบานนี่
จะลอกจะจดเอาตัวเลขค่ะ
สิจดสิจด
โอ้
ตรงกันกับเลขปูชีปะขาวตอนนี้
เอา
16 19ก็แม่น
เอาจดเร็วๆสวย
นี่ล่ะ
นะเขียน
เอาตัวเน้นของพระอาจารย์3คู่กัน
เอาคู่เน้นขึ้นก่อน
นะคะ ไม่ได้เอานั่นลงมา ก็จะไปลอก
ถ้าจะเน้น
ตัวมั่นใจที่สุด 586
901
901 910
578
578
แต่ว่าตัวเลขเขียนหลายๆเที่ยอยู่เลขฝาเมรุนี่ก็ตรงกัน
ตรง
ค่ะ ตรงกันคือเก่า
สังเกตเนาะค่ะ9เนี่ยก็ซ้ำตรงกัน 65 51ก็ตรงกันเนี่ยค่ะเอ้ย61
บัดนี้ก็ 6 6151 เลี้ยวเบิ่งคือหลายตัวซื่อๆแต่ว่าบ่หลายเด้อค่ะเพราะว่าเขียน
61 51
เลขมันมาได้ตรงกันเราก็เลยเขียนไว้ เลขฝาเมรุ
ก็ถามว่า
เอาขอให้เขาขอให้
มักบ่ มัก
ค่ะ
อาจารย์มัก
มักหมดสุตัวที่จัดไว้นี่แม่นบ่อาจารย์
แม่นนี่แหละ
แต่ว่ามั่นใจสุดๆก็คือ586กับ901 กับ578เนาะจ้ะแต่ว่า578คือบ่มีล่ะค่ะพระอาจารย์
แม่น ฮะ
หาบ่ได้ติใบลอตเตอรี่แหมคือบ่ได้
หาบ่ได้ หาบ่เห็น
บ่เห็นบ่มี
บ่มี
ค่ะ
หาบ่ได้มันสิออกบน
เอาหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พุ่นละใบสองใบเด้อ
YouTube ของมนตการหรือว่าเฮฮาพารวยหรือว่า หยังอีกล่ะแม่
รัฐมณีชาแนล
รัดมานี่
แนว
ส พาโชค
ถ้าอยากได้แนวทางดีๆก็ติดตามกันรับรอง ค่ายนี่ สดทุกรอบ
ครับ
ค่ะ
รับรอง อาจารย์ก็เพราะว่า ค่ายนี่ก็ปั้นอาจารย์มาแต่ที่แรกหมู่ก่อนหมู่
ครับ
จนอาจารย์ได้ไปสันเขาพุ่นละ
ครับ
ตาไปอยู่ศาลาแดงนำกันพุ่นละ
ครับ
ค่ะ
ไฟแรกออกคลิปแรกศาลาแดง ตา151
สารแดงนวลจำปา
<laughs>
515 451
อืม
อาจารย์ก็ขอฝากเด้อถ้า
เนาะค่ะ
FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ก็ได้ถ้ามีโชคเด้อพากันซอยเหลืออาจารย์ได้สิสร้างหลังคาเมมอยู่
เอาอันมาเนี่ยจ้ะบัญชี
เฮาเอาโชคบ้านเลขที่ เฮฮานำกันเนาะคันออกมาตัวนี้เฮาก็ฟ้อนกันยาวโลด
อันเด้อค่ะ เบอร์โทรกับหมายเลข
นี่ล่ะ
เนาะ
กับลาพระอาจารย์
ครับท้ายคลิปนี้ก็
ค่ะ
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆที่ได้แนวทางมาฝากญาติฝากโยมนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ได้90ตรงๆนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนั่นแต่ว่าพระอาจารย์แล้วก็มั่นใจหลายที่สุดคือ586 901นะครับ
<laughs> บ่เก่า
910แล้วก็
ได้ใจอยู่แล้วรักฝังใจนะ
ครับ
ก็ว่ารักฝังใจ
ครับรักฝังใจนะครับ
กับตัวนี้เพราะว่ามันมานำกันเด้
ครับ ครับ
รักฝังใจนี้ตัวกันตาย
ให้พี่น้องสังเกตหมายเลขบัญชีด้วยครับเด้อ
ครับหมายเลขบัญ
ตัดใส่กันได้ครับ
ครับ หมายเลขบัญชีหมายเลขโทรก็ปรากฏว่ามีแต่9กับ7กับ1นี่ละอยู่นี่ละ สังเกตเอานะครับมักชอบก็เอาตามนะครับ
ค่ะก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เนาะค่ะที่ ให้แนวทางนะคะ แบ่งปันแนวทางงวดวันที่1ตุลาคมค่ะก็จะขอกราบลาพระอาจารย์เลยนะคะ
ครับ
จ้าก็ขอ
กราบนมัสการค่ะ
จ้า
ครับกราบ
การ
ก็ขอให้ญาติโยม
นมัสการ
ครับ
ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีชัยชนะ
ครับ
หมู่ม่านทั้งปวงไปทั้งไหนใครมีแต่คำว่าโชคแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาทุกผู้ทุกคนบ่ว่าเป็นทางช่อง YouTube บ่ว่า จะเป็น FC ที่ติดตาม อาจารย์ก็ขอให้ของอาจารย์เข้าตรงๆเข้าตัวไหนก็ได้ให้เข้าตรงๆให้เรามีโชคเราจะได้ปลดทุกข์ปลดโศกกันสักที อาจารย์ก็จบแต่เพียงแค่นี้ถึกแล้วก็จะลืมอาจารย์เด้อ ก็ทุกผู้ทุกคนอาจารย์ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธ
สาธุุ